สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาตามคำเรียกร้องอีกหนึ่งแล้วนะคะ ก็คือมา react นะคะ รายการ ดิวเดทสไตล์ นะคะ กับพี่ฝ้ายและสุรักษ์นะคะเออ
อ่า
เป็นรายการของพี่เอมจะเป็น
อ่า
เหมือนรายการที่พูดเกี่ยวกับ
<coughs> ไม่รู้อะแต่ว่ามันเป็นรายการที่เมื่ออะไรปีที่แล้วปะ
อะไร ปีที่แล้วเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่มั่นใจ
น่าจะก่อนที่จะมาเล่นซีรีส์ปะ ใช่ไหม
ก็ไม่รู้แต่ว่าแฟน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 ในคอมเมนต์อะพี่พี่แฟน เอฟ ซี อะในช่องก็ให้มาเมนก็ไม่รู้ว่าเขา
ให้มามินอะไร
อยากให้เรามาดูอะไรไม่เขามาเมนให้เรามาดูรายการเออ
เออ แต่
ก็มันจะเป็นเนื้อหายังไงก็
เออ
ไป react ไปดู
ค่ะ ไปดูกันเลย
คมอะไร
สมมติถ้าสุรักไม่ใช่น้อง
อ่ะ
จีบไหมอ่ะเราคิดกับเขาเป็นพี่น้องไหม เสียอาการเลยสัตว์ สมมติว่าเจอแบบคนที่ชอบเลย
กูก็จะมองแบบชอบไง
มึงไม่มองแบบละสายตาด้วยมึงมองเหมือนแบบ
ก็มองให้รู้ว่ามองอย่างเงี้ย
สเปคของสุรักคือแบบไหนสเปค
อันเนี้ยคือไม่ชอบคนที่แบบเข้าหาก่อน
สวยแค่ไหนต่อให้เข้าบุกแรงๆก็ไม่เอา
ไม่เอาเลย
ล่าสุดเจอผู้หญิงตรงสเปคมากเราก็จะไปส่งพอเขาขึ้นมาเขาทำไงรู้ว่ามึงต้องเจอคนอย่างกูนี่ขึ้นข้อนี้เลยพี่ฟ้า
โอ้แล้วที่ไปได้ส่งคืนแก๊ปนะ
เขารู้
แล้วมือเราอยู่ตรงไหน
หนูก็อยู่อย่างนี้เลย
อ๋อ
อ๋อ
หนูแบบว่า
ดีไง
นี่
สวัสดีจ้ากลับมาแล้วนะจ๊ะกับรายการดิวเดทนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะสปอนเซอร์ปีใหม่ก็ยังไม่มาสักทีมันยากเหรอวะหรือว่าไงแขกรับเชิญในวันนี้นะคะก็คือขอต้อนรับคุณฝ้ายสุภาพรมลิซอนค่ะออกไปเถอะไปไม่ต้องแนะนำตัวมึงออกไปซะ
สวัสดีค่ะ ฝ้ายสุภาพรมลีซอนค่ะ Miss Grand Thailand สองพันสิบหก
โอ้
อยากจะมาดีๆแล้วนะอยากมาดีๆแล้วนะ
คุณฝ้ายค่ะก็คือล่าสุดที่บอกอกหักกับใคร
ฮะ
เสียอาการเลยจัดตอนนี้สถานะทางหัวใจเป็นไงบ้างคะคุณฝ้าย
ก็ปกติดีไม่มีอะไรที่แบบผิดแปลกไปเลย
อืม อืมกี่คนตอนนี้ที่คุยอยู่
โอเค ก็ไม่มีไง
อ่า
ไม่มีไม่มีไม่มี
สเปคของคุณฝ้ายเป็นไงคะ
ไม่ชอบคนจุกจิกไม่ชอบคนขี้บังคับอะไร
แล้วเป็นแล้วเป็นคนที่ชอบแบบขี้หึงไหม
ไม่ชอบไม่ชอบ
จริงๆอ่ะตัวตัวไป
อื
แต่ว่าสิ่งที่พูดมาคือตัวเองเป็นหมดเลยนะ
ม <laughs>
ใช่แต่
ขี้หึงไหม
ขี้หึง
จริงไหมที่พี่ฝ้ายเวลาเมาชอบทำตัวเหมือนเสี่ย
เออทำไมคนแบบ เราเป็นอย่างเงี้ยแล้วแต่ว่าเราไม่อยากให้คนได้แบบแบบได้คนแบบเราอะ
เออ
กูจะบอกว่าเวลาเขาใส่ชุดราตรีเขาก็จะสะอดสะองดูเป็นโมเดลดูเป็นนางงามไปแต่ถ้าสมมติเขาเมาเขาจะเป็นท่านี้เลย
<laughs>
สมมติว่าเจอแบบคนที่ชอบเลย
คุณลุงเหรอ
กูก็จะมองแบบชอบไง
มึงไม่มองแบบล้าสายตาด้วยมึงมองเหมือนแบบ
ก็มองให้รู้ว่ามองอย่างเงี้ย
<laughs>
อยากได้อย่างเงี้ยจบไหมเขาดึงของเกงในกูก็รู้อ่ะ
เฮ้ย
กูแบบมองมาแล
มาแล
้ว
แพงมา
้ว
ก
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะขอต้อนรับสุรักษ์ด้วยค่ะ
ใครสุรักษ์เหรอ
ะ
เซ็ตผมอยู่เมื่อกี้
เจ๊ผมอยู่
ใช่เส้นที่สามสิบสี่ยังไม่เป๊ะเอ้ยวันนี้เขาสวย
นี่คืออะไร
แอะ ดีใจอ่ะ
กูมาไหมวันนี้
ไม่เหรอ
ทำไมเขาถึงจับคู่กัน
ด้วยความที่ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อย ง่ายๆเคมีเข้ากัน
อืม
อ่าคอมเมนต์จากทางบ้านขึ้นมา
เอาอีกแล้วคอมเมนต์ไหนกูยังไม่เห็นแบบจอคอมอะไร
เป็นอันนั้นไหม สไตล์เดียวกันเหรอ
ถ้าสุรักไม่ใช่น้อง
อ่า
จีบไหม
ต้องถามว่าน้องเป็นร่างไหนก่อน
อ่า
ฮ่าฮ่า
ไม่กี่ร่างสุรัก
สุรักษ์มีประมาณสามร่างค่ะมีสุรักษ์ สมศรีแล้วก็สุยักษ์ อันเนี้ยอันเนี้ยอ่ะเดี๋ยวกล้องดู
กูอยากรู้งง
งง
ก็
อะไรไป
งงเลย
อันเนี้ยคือสุรักษ์
อ่าอันเนี้ยร่างสุรักสมศรีอ่ะพี่
ใช่
สมศรีก็จะอ่อยๆหน่อย
สมศรี เออ โอเค
อ่า
อันนี้คือสุยักษ์ครับผม
เนี่ยคือยา
โอ้ยเห่าอะไรเนี่ย
ไปซะไปไปคู่กันเลยตรงนู้นอ่ะ
ใช่แต่ว่าพี่ฝ้ายชอบเล่นกับสุยักษ์มากกว่า
ใช่มันแบบมูมู
แต่ว่าไฟก็ชอบแบบคนที่มันแบบ ตัวเล็กตัวน้อยอย่างเงี้ยหรอ
ใช่
อ่ะเราคิดกันเขาเป็นพี่น้องไหม
พี่น้อง
พี่น้อง
อ่ะสุรักถ้าสมมติว่าฝ้ายไม่ใช่พี่ถือว่าเป็นสเปคไหม
พี่ฝ้ายชอบแบบตัวเล็กตัวน้อยอันนี้
ภาพมันจำไปแล้วไง
พูดเองนะ
อ๋อจำว่าเป็นพี่ไปแล้ว
มันนึกมันนึกไม่ได้แต่จริงๆอะเราแบบไม่ได้ติดเรื่องโพว่าแบบจะเป็นโพไหนแต่ว่า
แล้วเราโพไหนสุรักโพไหน
โอ้โหดูขนาดนี้ดูไม่รู้เลยมั้งเราก็คิดว่าพี่ฝ้ายอะไม่ได้ติดเรื่องโพไหนแต่ว่าด้วยความเหมือนเวลาใครเข้ามาในชีวิตอะคือเราจะมีสเปซเขาอยู่แล้วว่าเขาอะคือน้องนี่คือพี่นะเราจะไม่ได้แบบ
อืม
อืม
วันหนึ่งเราจะลื่นไหลอะไรเงี้ยแบบมัน
เราลื่นลมได้ลื่นลมแบบลื่นลม
ใช่ มึงหกคอมเมนต์เลยตัวมึงอะ
ลื่นลมได้ใช่แล้วหอมแก้มกันจุ๊บจุ๊บ
แต่เราไม่ไม่ไม่ล้ม
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยก็จุ๊บได้
สเปคของสุรักคือแบบไหนสเปค
คือบางทีเจอคนสวยคนหน้าตาดีอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วถ้านิสัยเข้ากันไม่ได้หรือว่ามีบางอย่างที่มันไม่ลงล็อกกันมันก็มันก็จบ
โอ้ ย หมาเห่าอะไรเนี่ย
อันเนี้ยคือไม่ชอบคนที่แบบเข้าหา
แล้วไม่ใช่หมาบ้านเราด้วยนะทุกคน
สวยแค่ไหนต่อให้เข้าบุกแรงๆก็ไม่เอา
ไม่เอาเลย
ล่าสุดเจอผู้หญิงตรงสเปคมากเราก็จะไปส่งพอเขาขึ้นมาเขาทำไงว่ามึงต้องเจอคนอย่างกูนี่ขึ้นข้อนี้เลยพี่
แล้วที่ไปได้ส่งคือแก๊ปนะ
เขารู้ เขาเมา
<laughs>
เขาเมาแล้วแบบว่า
คือแก๊ปนะ
แล้วมือเราอยู่ตรงไหน
หนูก็อยู่อย่างนี้เลย
อ๋อ หนูแบบว่า
ดีไง
คืออะไร
อะไรอ่ะ
โอ๊ย แล้วคือ
เอามือหนูอะ
แล้วคือเขารู้กันอะ
แล้วอะ
ไม่หนูก็อยู่อย่างนี้เลย
หนูก็อยู่อย่างนี้
พี่ฝ้ายแบบ
อยากทำอะไรก็ทำ
แต่ก่อนไม่ใช่ลุคอย่างนี้เนาะ
หนูอะ
อืม
สมมติมีพรางจีบ
เฮ้ย แต่ก่อนไม่ใช่ไม่ไม่ค่อยไม่
ไม่เอา
ปัจจุบันดูนิ่งๆขึ้นเนาะ
ถ้าทอม
อืม
ไม่ค่อยชัดเจนอ่ะไม่ต้อง
อืม
อ่าอ่าอ่า
ถามทอมว่าเธอไม่เราจิ้มได้ไหมล่ะ มันไม่อยู่ไม่ใช่หรอ
แต่ทอม อีบ้าเยี่ยมมากแบบนั้นนะมึงกูจะกูไปไหนกับเขาไม่แดกเหล้ากันเนี่ย
ไม่
แล้วก็
งานมันเกิด
งานวันเกิดแล้วก็มีแบบทอมมาจีบคือทอมก็น่ารักก็ก็น่ารักเลยดูเป็นน่ารักน่ารักเยอะเขาก็ข้างอีฝ้ายมากข้างแบบข้างเลยข้างมานานมากแล้วอีนี่เขาโผล่ผู้หญิงอยู่แล้วอีฝ้ายเขาก็
เออ น่ารักโลน่ารัก
แฟนคลับเหรอ
แบบเขาก็ไม่ชอบคนนะจุ้งจิ้งจุ้งจิ้งเขาก็แดกบอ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 กจิ้มได้ไหม
ไม่รู้ นั่นแหละ
ขอจิ้มได้ไหมจิ้มได้คุยเยอะเดินออกไปเล
<laughs>
นิ่มตรงไหนบอกกล้องให้กล้องรู้ได้ไหม
ก็ต้องก็ต้องก็ต้อง
โอ้ย
พี่ฝ้าย
อะไรนี่
เออแบบว่า สลับกันได้ไหมล่ะสลับกันได้ไหมล่ะ
แบบนี้ไม่ได้
<laughs>
เออถามอย่างเงี้ยมึงแค่พูดแค่ขอจิ้มได้ไหม
โอ้ยไอ้สู <coughs>
ทำไมมึงผิดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่ใช่ เขาไม่ได้ผิดอะไรมึงผิดเต็ม
หรอ
ถามเราอย่างนี้เราก็กลัวเหมือนกันนะเราเดิน
ๆมีนักแสดง
อุ้ย
หนีเหมือนกัน
ชอบไหม
เพิ่งสังเกต
เป็นดาราในวงการชอบเฉยๆชอบเฉยๆ
เก้าอี้นั่งของพี่เอม
โอ้ย
ถ้าถ้าชอบความน่ารักใช่ไหมก็จะมีน้องพีมน้องพีมน่ารัก
<laughs> น่ารักอ่ะ มีดูมีโมเดล <laughs>
ชอบความน่ารักความสดใสของน้อง
อืม
ใครอ่ะ
แค่นั้น ทำไมอ่ะ
สุรักมีไหมในวงการที่ชอบ
<laughs>
มีค่ะมีแต่ว่าเขาไม่ได้อยู่ในวงการมั้งหนูไม่แน่ใจเขาเป็นแบบอินฟลูเอนเซอร์อะ
อ๋อ อ่าและวันนี้ขอต้อนรับ ตูนเอลี่ค่ะ พี่บัตรขอบบ้าค่ะ
อะไร
การ
โอ้ย
เป็นอินฟลูเอนเซอร์
เป็นอะไรพอพอผ่าน
ที่เพิ่งสึกปะ
ใครอ่ะ
แพรรี่เหรอแพรรี่เหรอ
เขายังไม่สึกนะคะ เขายังไม่สึกนะคะ
ไพวันบวชอีกแล้วเหรอ
<laughs>
โอ้ยแก
พอพารอเรือ
ก็แพรรี่แหละ อีพิมพ์เหรอ
มา แค่นี้บอกแค่นี้มันมีพิมพ์ไปหาเองว่าพิมพ์ไหน
อ๋อ พอรออักษรย่อพิมพ์
ใช่น้องเขาน่ารักดี
มันจะยาวไปกว่านี้ได้อีกเปล่าวะ เดทไหนที่จำไม่ลืมของแต่ละคนประทับใจหรือไม่ประทับใจก็ได้เอาแบบที่จำไม่ลืมเลย
อืม
เป็นเดท
อืม
เดทคือไปกินข้าวใช่ปะ
ที่รู้สึกว่ามัน มันไม่น่าเกิดขึ้น
อืม
มึงข้ามขั้นกินข้าวไปเลยไม่ได้หรออะไรเงี้ย
เอ่อทำไม
ทำไมอ่ะ
อยากได้มากพูดตรงๆอยากได้อยากได้คือแบบ
พี่ฝ้ายมันค่อย
คุณพ่อ
เออมันค่อยๆไปเป็นตาม step เนาะ
นมแบบ
คือที่นมเขามีหน้าเขาหรอหรือว่ามีลูกตาอยู่ที่นมหรือไง
ไม่
มีจมูกแก้มแดง
อุ้ยแก
เขาใส่ชุดน่ารัก
อันนี้คือ
เซ็กซี่
อ่าใส่ชุดแบบไม่ไม่ได้โป๊นะแต่ดูแบบน่ามองอะไรเงี้ยแล้วเขาก็พูดขึ้นมาว่าอ๋อพี่ฝ้ายทานข้าวเสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวหนูมานะคะบอกอ้าวไปไหนอ่ะอะไรแบบนี้ไปไหนเดี๋ยวพี่ไปส่งก็ได้
อะไรเนี่ย
อืม
อ๋อพอดีว่าแฟนหนูอ่ะรออยู่
ในใจคิดว่าไง
ไอ้เหี้ยเหี้ย ไอ้ห่าเอ้ยไม่น่ามาอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วบอกว่าพี่ฝ้ายขอบคุณ
เอา
ยังไงคนคุยเหรอหรืออะไร
มากเลยนะร้านอาหารร้านนี้หนูชอบมากหนูมากาแฟ
อร่อยม
ไม่แล้ว
หนูมา
าก
ตอนคุยไม่ได้
บ่อย
แล้วคุย
ถามเหรอว่ามีแฟนหรือเปล่า
ๆไม่คุยไม่คุยเลย
ไม่คุยเลย
ไม่คุยเลยเป็นพี่น้องก็ไม่เอาไม่อยากเป็นพี่น้องชอบ
อืม ชัดเจนชัดเจน
ก็ถือว่า
ชอบอะ
ไม่คุยต่อ
fail
ก็เฟลอะ
เนาะ มันเฟลเนาะ
เหตุการณ์เกิดมาเมื่อ
เออ มันบ่ได้เนาะแบบเนี้ย
<laughs> เหตุการณ์เกิดขึ้น
มันนานแล้วไงเอม
เมื่อ
อาทิตย์ที่แล้ว
นานแล้ว
นานแล้ว
เดือนที่แล้ว
รักของรักเดทเป็นไงนะ
<laughs>
เอาจริงๆแล้วเป็นคนที่ไม่ชอบเดทเพราะว่ารู้สึกว่าการนัดกันเพื่อที่จะเจอกันหรืออะไรแบบดูตั้งใจเกิน
ดูหน้าพี่พายดิ
อืม
ไม่ชอบทำอะไรที่มันดูตั้งใจ เราไปด้วยกัน แต่ชอบอะไรที่บังเอิญจับพลัดจับผลูว่ามาจับมือเราไป เออเดี๋ยวเราจะมาที่นี่นะ แต่ไม่ได้นัดนะ อันนี้คือไม่ได้นัดจะมาที่นี่อะเวลาประมาณเนี้ยเราจะมาที่แมคโดนัลด์
ดูหน้าพี่ฝ่าย ไม่ได้นัดแล้วมันจะเจอกันได้ยังไงวะ
ตรงโต๊ะซ้ายนะแต่ไม่ได้นัด
ไม่ได้นัดแต่ไม่ได้นัดแต่บอกว่า เออก็จะนั่งอยู่ตรงเนี้ยแหละ ถึงประมาณประมาณสองชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปที่อื่นต่อ
อ๋อเหมือนวันนี้ไปทำงานที่เอ็มพอเทียนะ
อ้าวว่างอะไรเงี้ยอยากมาก็มาไม่มา มันเป็นการวัดใจ วันนั้นเราก็เลยหวานไป นัดกันตอนกลางคืนนัดกันตอนที่เขาเมาแล้วโทรมา
เอาสรุปนัดหรือไม่นัด
ก็โทรมา
สรุปนัดไม่นัดงง
ไม่นัด
เออ
สรุปนัดหรือไม่นัด
ใช่ไหม
ช็อต
คืออย่างนี้
ว่าอย่าช็อตน้องได้ปะ
มัน feel แบบว่า
โอ้ยกูงงมากเลยเนี่ย
เออสรุปนัดหรือไม่นัด
นั่นแหละหน้าพี่ไฟก็คือนั่งงง
โอเคได้ได้ที่นี่นะสี่ทุ่มเราบอกเขาไว้ตั้งแต่คืนที่แล้ว อีกวันหนึ่งเขาเงียบจนสี่ทุ่มอีกวันคือเราบอกแล้วว่าสี่ทุ่มถ้าเราพูดเวลาแล้วคือเวลา แต่เขาบอกว่าพอสี่ทุ่มทำไมยังไม่มา
ดูหน้าพี่ไฟ
ห้าทุ่มก็ยังไม่มา
สรุปมึงนัดหรือไม่นัด
ก็เราเห็นเธอเงียบไปเราก็เลยคิดว่าเธอเทเราแล้ว เธอถ้าเรานัดเธอเราก็คือนัดว่าเวลานี้
อ่ะนัดแล้ว
ไม่ได้นัด
เอ้า
อย่าช็อตได้ไหม
ก็พูดอยู่เมื่อกี้ว่านัด
ปล่อยให้มันเล่าไปก่อน
ไม่ได้นัด
เออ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 
อันนี้คือการการแค่บอกว่าเราจะไปที่นี่ร้านนี้นะ
เออ
เออ แล้วเขาก็บอกว่าอ่ะเดี๋ยวเขา
มันดูลำบากมาก
อย่างนี้เขาเรียก
จะไป
เลยนะ
นัด
ไม่นัด
ไม่นัดไม่นัด
แล้ววันเนี้ยที่มาถ่ายรายการเขานัดมึงไหม
ไม่นัด
ไม่นัด
เออ
เพราะว่าอันเนี้ยมี
ลงอก
อย่างนะ คิดออกมา
เป็นแบบเนี้ย
พิธีกร
แม่ แม่อย่าเครียดมันมาเช้ากินไปทีนึงแล้วแต่ใส่เสื้อสีสีเขียวแต่ลูกใส่สีดำสีแดงอ่ะเดี๋ยวก่อน
เออ กูอยากใส่เสื้อสีแดง เขียวแดงอยากใส่เขียว
อ่าอ่า
กลับมาที่นัดไม่นัดก่อน
แดง
เพราะว่ามันไม่ได้มีการ confirm กันเขาอะเมา
มึงมันน่ารักกว่าสุดหลัง
เดี๋ยวนะ
เขาเมา
พิธีกรจะ
อยากหยิก
เข้าใจไหม
ลุกแล้วกับพี่ฝ่าย
ท้องมันอ่ะหยุดยังหยุดยัง
หัว
จะปิดแล้วนะ
ของพี่ฝ้าย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย ลองดู
มันหมดแล้วรายการนะมันมันพอแล้ว
นัดไหมสรุป
นัดนัด คือหนูนัดเขามานี่ใช่ปะแล้วอยู่ดีๆห้าทุ่มเขานัดหนูไปอีกที่หนึ่งเธอมาที่นี่เราจะเราปักหลักแล้วว่าเราจะอยู่ที่นี่เธอจะไปที่ไหนก็เรื่องของเธอ
สรุปมึงนัดใช่ไหม เริ่มอีกแล้วพี่ฝ่าย
เออ
สรุปก็คืออ่ะ
ไปกินข้าวยังลงเอาไปแล้วลูก
หนูก็เลยไม่ได้เจอเขาที่นั่น เพราะว่ามันไม่ได้มีการ confirm กันเว้ย
เออ
สรุปนัดปะ
คือถ้านัดก็เป็นผู้จัดการอย่ามาที่หนู
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
กูบอกเลยมึงเอามือขึ้นมา
อ่ะ
อันนี้มึงเป็นคนนี้กูเป็นกูเป็นสุรักษ์มึงเป็นคนนี้
เออ เออกูเป็นคนนี้
กูบอกว่ากูจะไปที่นี่
อ่า
อืม
แล้วอันนี้บอกอีนี่บอกว่าไม่ได้นัดคนนี้
กู ไม่
นัดไหม
นัดแต่คือแบบเขาบอกว่าอ๋อเห็นเธอเงียบไปห้าทุ่มแล้ว
นี่งงไหมงงนี่ถอยออกมาถอยออกมา
หนูก็ งงหนูก็งง
ไม่เขาไม่ถอยเขาอยู่ที่เดิม
ถอยที่เดิม
เขาอยู่ที่เดิมอยู่
แล้วอีนี่ไปอีกที่นึงอีก
ไอ้นี่ไปนู่นอีนี่ไปนู่น
แล้วอีนี่ทำไมไม่รับ
ไปนู่น
ไม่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 รับเขายังอยู่ที่เดิม
อย่า
แล้วไป
ยังอยู่
อยู่
คบกันตอนไหนเนี่ย
ที่เดิม ไม่เทียบอยู่ยังเที่ยวอยู่ไม่ได้คบไม่ได้
เออเออเออ
ยังเที่ยวอยู่คือเขาอยู่นี้อยู่ที่เดิม
คบยังเที่ยวอยู่
เออ
แล้วเขากลับมาตอนไหน
ไม่กลับมา สุดท้ายกูไปรับเขา เฮ้ยวันต้องมีงานจนหนูกลับไปถึงบ้าน
อ้าว
กูไปทำอะไรวะ
กูไปยัง กูไปรับได้ยัง
ไปรับแล้วเขา
อ๋อไปรับแล้ว
เขาย้ายไปสอง
แล้วก็คือคืนนี้เลย
ไปรับแล้ว
อุ้ยเหนื่อยมาก
เขาย้ายไปสองล้านแล้ว
แล้วเขา
ทั้งรายการคือยังยังคืองงกับเรื่องนี้ไป
อืม เออ
สรุปเป็นแฟนที่
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
แค่ขายเรานับเลขตอนอนุบาลอะ
ตอนใจเหอะมึงเชื่อกูมึงจำได้ขนาดนี้
เริ่มงง
หนูกลับมาแบบงงๆแล้วหนูก็แบบ
หนูถามตัวเองว่า
กูไปทำอะไร
เออพี่ก็ถามตัวเองเหมือนกัน
กูก็ถามว่าเอามาทำไมไม่ใช่นั่นนะ
กู
ตอนนี้มีแฟนไหมสุดละ
ไม่มีค่ะ
ดีแล้ว
หนูว่าไม่อยากมีใคร
อุ้ยดังมากพูดดังมาก
เราลองเป็นผัวเมียกันเลยได้ไหมก็เพราะฉันเป็นคนไม่คุยคุยไม่เก่ง
หัวเราะ
อยากลองก็ลอง
หนูไม่ชอบอ่ะ
แล้วแต่
ทำไมอ่ะ
อุ้ยสงสารพิธีกรมาก
ร้องทำไมอ่ะ
อุ้ยเหนื่อยมาก
ในความรู้สึกของของของฝ้ายกับสุรักษ์อย่างเงี้ย
มีวิธี
เราจะรู้ได้ไงว่าคนไหนโอเคกับเราหรือไม่โอเคกับเรามัน
อุ้ยหิวน้ำเลยอะ
ไง
มีสัญญาณอะไรบอก
เดี๋ยวเรา
เราไม่ชอบผู้หญิงน่ารำคาญเราไม่ชอบคนจุกจิกอยู่แล้วเพราะ
แกะไหน
อืม
เราเป็นคน
อืม
ขี้รำคาญไอ้ที่จะทำให้รู้ว่าคนนี้โอเคกับเราหรือไม่โอเคอะดูจากทัศนคติการพูดครั้งแรกที่เจอเลยถ้าไม่ชอบก็แค่ไม่ยุ่ง
อืมอุ้ยขี้รำคาญเหมือนคุณหนึ่งเลย เออ อุ้ยเหมือนเราเลย
อ่ะแล้วถ้าสมมติว่ามีคนที่อุ้ยชอบจริงๆอ่ะเราพอที่จะลดบางอย่างของเราได้ไหม
เราเหมือนพี่ฝ้าย
ได้ดิได้อยู่แล้ว
ลดได้อยู่ถ้าแบบ
หยุดเจ้าชู้เพื่อคนคนหนึ่งได้ไหม
ได้ไม่ไม่ไม่ได้เจ้าชู้อยู่แล้วไง
เสียงสูงใจเย็นไฟมันลกไปหมดเลย
ไม่ได้เจ้าชู้
อืม
เออ
กูไม่ได้เจ้าชู้ไงเอง
เป็นคนที่ชอบคุยน่ารักน่ารัก
คุยได้น่ารักอะไรอย่างเงี้ย
เคยคุยมากสุดกี่คน
คำถามแล้วคำถามจึ้งอยู่นะ แบบเคยคุยมากสุดประมาณแปดคนแปดคน
มึงจึ้งกว่าคำถาม
อย่างแรกคือเขาต้องยอมรับในสิ่งที่เราเป็นต้องไม่แบบมาเพื่อที่จะแบบมาเปลี่ยนอะไรเราหรือแบบว่าเธอทำอย่างนั้นเธอเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเรามาตรงเนี้ยเหมือนด้วยตัวเราอะไรเงี้ยแล้วพอแบบเขาเข้ามาแล้วแบบเธอทำงานทำเนี้ยเราจะเริ่มรู้สึกว่าอันนี้ไม่ใช่แล้วปรับเปลี่ยนเรื่องไลฟ์สไตล์อะไรเงี้ยเราคิดว่ามันมันจูนกันได้แต่ว่าถ้าเขาเข้าใจเราเขาจะรู้ไลฟ์สไตล์เรารู้ในสิ่ง
คำตอบจึ้งกว่าคำถาม เก่งอ่ะเปิดหัวน้ำอินเองเป็นด้วย
อืม
ที่เราเป็นเราเข้าใจซึ่งเรามีความลับพร้อมให้กับทุกคนอยู่แล้ว
เดี๋ยว พี่ฝ้ายดูหน้าพี่ฝ้าย
ในเมื่อถ้าสมมติเราจะมีแฟนสักคนหนึ่งเรามีโปรโมชั่นไหมคนนี้เกินสามเดือนผ่านโปรสองเดือนผ่านโปรปีนึงผ่านโปรอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นโปรยังไง
ฉันไม่เข้าใจว่าฉันปิดอย่างนี้ไป
โปรแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะโปรคนที่มั้ง
แล้วพี่ก็ทำอย่างนี้ต่อแล้วสักพักพี่ก็ปิดลง
แต่กับโค้กยังได้อะไรอย่างเงี้ย
คืออะไรวะ
ย้ำคิดย้ำทำ
ที่แบบหอมหวาน
เออ
อ่า
ช่วงแรกอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
อ่า มีไหม
ไม่นะนี่เป็นคนแบบเสมอต้นเสมอปลาย
ช็อต feel อะ
ขอเปลี่ยนที่พี่พี่จบไปค่ะส่วนใหญ่ก็ไม่มีโปรมีแต่เปย์เขาแบบสุด
อืม
อืมสายเปย์
สุดเป็นไหม
ตั้งแต่ต้นยันจบคือเหมือนเดิม
สายไรเนาะ คุณลุง
ดูแล take care ทำทุกอย่างเหมือนเดิมทั้งหมดเสมอต้นเสมอปลาย
อ่ะทีนี้ต้องถามเป็นคำถามของรายการเลยทุกคนต้องตั้งตาเลยเรื่องเซ็กส์
แก
หิวหิว ไปหมดเลยอ่ะ
กูทำอะไรก็ดูไม่ดีวันเนี้ย
เรื่องเซ็กของเราเนี่ย
<laughs> อุ้ยสงสารมากมีหน่วยงาน
ของเราก็เสมอต้นเสมอ
เริ่มจากสุนัข
ช่วยพี่
ปลาย
ก่อนเลย
ฝ้ายไหม
เหมือนกัน
เริ่มจากสุนัขก่อนเลยคิดว่า
เออ
<laughs>
เราเนี่ยเป็นเสือหรือเป็นแมว
โอ้โหแน่นอนเป็นเสือทุกคนอะเวลาเห็นอะแบบว่าเป็นพ่อหมีนุ่มนิ่มอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบเริ่มมันเซ็ก
ดูหน้าพี่ฝ้าย
เริ่ม
ให้พี่เลิกแฟนไหม
<laughs>
เต็มสิบให้เท่าไหร่สุดละ
ให้เกินสิบ
โอ้
แบบดุเดือดนิดนึงค่ะดุเดือดนิดนึง
โซ่แทรกกุญแจมือเหรอ
เหมือนหิวแต่ว่าไม่ได้หิวนะถ้าหิวคือหิว
เอาอีกแล้วสรุปหิวหรือไม่หิว
ไม่เป็นแมว
พี่ฝ้ายเป็นแมวเหรอ แมวป่า
บางทีก็ดูเหมือนแมวบางที
นี่ทุกวันนี้เหมือนแมวเนาะเหมือนแมว เบบี้เสือ
เป็นลูกครึ่งแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นคนแบบ control
เป็นแมวที่คุมเกมอ๋อ
แมวเลยคอนโทรไม่ดีหรอก
ก็เป็นเสือละเอาง่ายๆก็คือแบบจะชอบเป็นคนที่แบบ control มากกว่า
อืม
ฝากถึง
ไม่เบาเนอะ
ความรักของ แอล จี บี ที หน่อย
ก็ความรักมันเป็นสิ่งที่สวยงามอยู่แล้วทุกคนรู้อยู่แล้วมันก็อาจจะมีเจ็บบ้าง เสียใจบ้าง เหนื่อยใจบ้างมันก็ไม่ใช่แค่เฉพาะความรักของ แอล จี บี ที
เป็นได้ทุกเพศ
มันก็คือทุกเพศทุกวัยทั้งชายจริงหญิงแท้ก็แล้วแต่เถอะถ้าวันนี้สบายใจกับคนนี้เราก็อยู่กับคนนี้ถ้าวันนี้ความสบายใจมันให้กันไม่ได้แล้วมันมีแต่เรื่องเสียใจ เราก็ไม่ผิดที่เราจะอยู่ตรงนี้เพื่อความสบายใจของตัวเองแล้วก็ความสบายใจ
ถูกต้องถั่วต้มโอ้ยไฟเดี๋ยวไม้อะไร
เราอยู่ในยุคใหม่แล้วให้ไปศึกษา แอล จี บี ที คิว อย่าไปตั้งคำถามกับเขาเยอะว่าแบบเฮ้ย you เป็นเพศอะไรอ่ะ you ชอบผู้หญิงเหรอมันได้เหรออะไรอย่างเงี้ยคือตอนเนี้ยมัน
เดี๋ยวนะดูหน้าพิธีกรกับมันนี่
มันคือเรื่องเนี้ยค่ะมองว่ามัน
จะเล่ายังไงอะ
เออแบบเดี๋ยวมันก็จะมาแบบเดทอะไรนะนัดไม่นัดแล้วก็
หรือนัดไม่นัด
อีกอันหนึ่งอะไรนะ
อ่ะให้ไปดูแล้วฝากผลงานเลยตอนนี้ผลงานมีอะไรบ้างคะ
หิวไม่หิว
อ๋อหิวไม่หิว
ทำร้านอมอบูติกซาลอน
อืมฝากร้านพี่ฝ้ายด้วยค่ะ
สิบเก้าทับสิบเอ็ดนะคะ The Racket Club ใครที่
อุ๊ยอยากไปตัดผมจังเลยอ่ะ
แถวเอ็มโพเทียก็แวะมาได้ แล้วตอนนี้
ตัดทรงอะไรหรอมันจะได้แบบว่าสองชั่วโมง
สาย My Lady ค่ะ ก็หลังข่าวนะคะ แล้วก็มนตา
อันนี้ไง
กำลังถ่ายทำคือก็นูฤทัย
ตัด
อันนี้คือ
ในรอยทราย
รายการ
ยืดแล้วก็ย้อม
อ่ะสุดแล้ว
ตั้งนานแล้วใช่ไหมรายการเนาะ
สามารถ ติดตามผลงานรักได้ทาง Instagram รักสุรักนะคะ แล้วก็หลักๆ ตอนนี้กำลังจะมีโปรเจกต์ใหญ่ในเดือนหน้านะคะ ก็อาจจะได้เห็นผลงานกันในโรงภาพยนตร์เร็วๆนี้ก็ฝากด้วยนะคะ แต่ว่าโปรเจกต์ยังบอกไม่ได้รอชม
ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะความรักเป็นสิ่งสวยงามทำไมอ่ะเจอกันใหม่ อี พี ต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
ฉ่ำ
บ๊ายบาย
ตรงนั้นหล่อเร็วมากเลย
จบเร็วเนาะหัวเราะจนเจ็บคอฮะ
ดูไม่ออกเหรอพี่ฝ้ายดูไม่ออกเลยเหรอ
จบซะ
สังเกต
ไม่ไปดูไม่ออกเลยมึงดูออกทำไม
เขาพูดอะไรเขาดึงเข้าหาตัวเองตลอด
ทำไมอ่ะ
เขาชอบ
วันเอ็มสเปคเอ็ม
เจ็บคอ
ได้สาระอะไรจากรายการนี้
หัวเราะไปแล้วเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็งงงงไปอีกร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์
งงกับเรื่องของพี่สุราไปแล้ว
นัดไม่นัด สรุปนัดหรือไม่นัดเมื่อกี้
นัด
ตอนสุดท้ายจริง
เออ
ๆ คือนัด
เออ
สงสารพี่เอมกับพี่ฝ้ายมาก
เออ
คือแบบว่า
พยายามทำความเข้าใจ
อืมแต่ละเรื่องที่ถามมาน่ะ คือกลัวว่ามันจะเฮ้ยสรุปนัดไม่นัด กลัวไงเริ่มมอง
พี่ พอมาเรื่องที่สองหิวหิวแบบไม่หิว
จะถึง <laughs> ก็
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
<coughs> เป็นอ่ารายการที่ถ่ายนานแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วไหม
ไลฟ์สไตล์นะก็เป็นการเล่าเรื่องเออเกี่ยวกับนี่แหละหนึ่งปีที่แล้ว
อ๋อหนึ่งปีที่แล้วทุกคนเป็นรายการที่นานมาแล้วฉะนั้นแล้วคำตอบของพี่ฝ้ายก็คือเป็นสิ่งที่ผ่านมาแล้วเนาะ
อืม
อ่าแต่ว่า <laughs> ตลกมากทุกคนคือตอนเนี้ยพี่ฝ้ายอ่ะเท่าที่เราแบบว่าไปส่องโมเมนต์นู่นนี่นั่นหรือการทำงานอะไรอย่างเงี้ยตอนเนี้ยเขาดูนิ่งมากเลยนะใช่ปะ
ไม่เหมือนตอนนี้
เออไม่ไม่ไม่ค่อยเหมือนที่ผ่านมาเนาะหรือว่าเขาแบบอันนี้อยู่เก็บทรงปะ
มันมันต้องมีเรื่องอะไรที่ทำให้ต้องเก็บทรงนะ
ก็อาจจะหนึ่งด้วยอ่าพี่ฝ้ายเป็นตอนนี้คือกำลังมีกระแสแบบในซีรีส์แล้วก็เป็นเป็นนักแสดงที่แบบได้รับความนิยมอะเนาะแบบมีแฟนคลับเพิ่มขึ้นมีการค้นหาเพิ่มขึ้นก็อาจจะต้องวางตัว
อืม
อ่าให้เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยด้วย
อ่า
แต่ว่าเมื่อกี้เป็นเป็นน่าจะเป็นคอนเซปต์ของรายการนะเพราะว่าเป็นเป็นรายการที่รายการนี้สิบแปดบวกอาจจะมีภาพและเสียงไม่สม
ไม่ต้อง
ไม่เหมาะสมกับ
ไม่ต้องพูดก็ได้มั้งไม่ต้องพูดก็ได้มั้ง <laughs> no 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 เออแต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นเออก็เป็นคำถามทั่วไป
ก็ตลกมากอ่ะไม่รู้จะพูดยังไงคือตลกอ่ะก็ยิ่งพี่เอ็มเป็นพิธีกรอ่ะเนาะ
เออ
พี่ไฟก็ตลก
คือไปในทางเดียวกันอ่ะเป็นสไตล์เดียวกันเลยสามคนเนี่ย
เออเราก็จะได้เห็นมุมมองทัศนคติเรื่องอะไรนะความรักปะ
เออ
เขาถามความรักเนาะ
การที่จะมีความรักเออการออกเดทหรืออะไรอย่างนี้
ว่า
นี่ไงเขา
ว่าสเปคเขาถามสเปคด้วยปะ
เดทที่ปลื้มและไม่ปลื้มเป็นยังไง
อันนี้คือคอนเซปต์เนาะ
แต่แรงมากนะที่พี่ฝ้ายบอกว่าไปเดทกับสาวแล้วแบบอยากเลื่อนขั้นแต่สุดท้ายคือ
มันเป็นการแบบว่าคุยเฉยๆปะแต่ว่าแบบคุยเฉยๆแต่เราไม่ได้ตกลงกันว่าคุยมันมันเหมือนคุยกันอะเอาแต่ทำไมถึงแบบอุ้ยแฟนหนูรออยู่ข้างนอก <laughs>
แต่สุดท้ายคือเขามากับแฟนค่ะเขาจะกลับกับแฟนด้วย
ไม่ไม่ไม่พี่ฝ้ายน่าจะคุยเฉยๆหรือเปล่าวะ
คุยเฉยๆมันก็ต้องรับรู้ถึงสถานะแม่ทุกคนว่ามีแฟนหรือไม่มีแฟนหรือ
อุ้ยเราก็ไม่
เขาไม่บอกหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออเขาไม่บอกแล้วก็เราก็ไม่กล้าถามไงเรามั่นใจประมาณหนึ่งอะ
มันต้องถามไหมมันต้องรับรู้นะเพราะว่าคนคุยกันมันก็ต้องรู้ปะ
บางทีเขาก็ไม่รู้เรื่องส่วนตัวเยอะหรือเปล่าเขาจะแบบเฮ้ยนัดกินข้าวเฉย
แต่เรื่องสถานะมันเป็นเรื่องจำเป็นนะคะอยู่ดีๆจะมานัดกินข้าวแล้วเหตุผลอะไรที่พี่ฝ้ายอยากเลื่อนขั้นขนาดนั้นว่าแบบไม่อยากแค่กินข้าวแล้วอะไรเข้าใจไหม คือแปลว่าเป็นการคุยถึงขั้นแบบ ขั้นขั้นนั้นแล้วอะพี่ไฟก็ถึงคิดไปไกลขนาดนั้นอะ แต่สุดท้ายมาช็อต
โอเค
feel ก็คือจะกลับกับแฟน สงสารพี่มาก
อ่าแล้วก็พูดเรื่องสเปคสเปคบอกว่าอะไรนะคนตัวเล็กปะ
อุ๊ย อืมตัวเล็กตัวน้อย
อ่าคนตัวเล็กหนึ่งตัวเล็กตัวน้อยน่าจะพี่ฝ้ายน่าจะชอบคนขี้อ้อน
อืมแต่ก็ไม่ใช่จู้จี้จุกจิกจนน่ารำคาญอะ
อืมแต่ไม่ใช่จู้จี้จุกจิกแบบ อะไรก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้นั่นเนี่ยแบบตามติดอะไรเงี้ยวอลแวร์นู่นนี่นั่นก็ก็เหมือนที่ที่ทุกสัมภาษณ์ที่พี่ฝ้ายพูดนะปัจจุบันก็ยังคงเป็นอย่างนั้นอยู่
อืม ก็คงเป็นอย่างนี้อยู่
ก็คือเหมือนมีสเปซให้กันอะ
อืม
อืมแต่ว่าไม่ได้หายไปไหนเหมือนที่พี่แกแกพูดอะ
อืม
ไม่ได้หายไปไหน แล้วก็ไม่ได้แบบมาก้าวก่ายในการทำงานหรือหน้าที่อะไรต่างๆที่มันจะทำให้เราแบบ ไม่สบายใจเพราะว่า เมื่อกี้แกชัดเจนว่าถ้าไม่สบายใจเราก็ไม่ผิดที่จะแบบแยกออกจากกันได้
อืมใช่
อืม เอาไปปรับใช้ได้นะ
อันนี้ก็ เอออันนี้ก็เป็นเดทที่ไม่ประทับใจที่แบบเซ็งอะไรของพี่ฝ้ายไปนะคะ
ไม่ทำอะไรแล้วเมื่อกี้
ส่วนเรื่องอะไรนะ
เต็มสิบไม่หัก โอ้ย
ไม่ถามว่าเรื่องเรื่องเซ็กเนี่ยเป็นแมวหรือเสือตอนแรกพี่ฝ้ายบอกว่าเป็นแมวแต่เป็นแมวที่
อ๋อ
control ก็คือ
แมวป่าปะ
เออสรุปแล้วก็ก็เป็นเสือนั่นแหละเออ
<laughs> แมวแบบแมวแบบตัวเท่าเสือดาวปะ
<laughs> ใหญ่จัดเออก็ก็เป็น
<laughs> เออพี่เขาเป็นผู้ใหญ่แล้วเนาะ
ก็เป็นเสือนั่นแหละ
น่ารักน่ารัก
แต่เป็นเสือที่ร้อง เงี้ยว
เงี้ยวเงี้ยว เงี้ยวเงี้ยว
เหมือนที่
เบบี้
เออเหมือนที่
เบบี้เสือวะ
นะเขา
อืมอย่าแซวเนาะ
มีพูดกันนะ โอเคค่ะทุกคน พี่พี่เข้าใจพี่จะพูดเรื่องไหนอีกไหม
ตลกพี่ฝ้ายว่ะ อืม เขาถามแค่สองสาม ประโยคไหมเมื่อกี้
เออสองสามคำถามอะ
อืมแต่ว่าต่อเอองงกับคำถามของสุรักษ์อ่ะ
เล็กๆงงงงไปแล้วกับคำคำตอบ คำตอบ
เออคำตอบสุรักษ์กับเรื่องนัดไม่นัดอ่ะ
เออเขาก็ปาไปแล้ว ครึ่งรายการ
ก็ได้เห็นมุมมองทัศนคติของพี่ฝ้ายในอีกมุมหนึ่งก็พี่เขาก็เป็นผู้ใหญ่แล้วเนาะมันก็เป็นเรื่องปกติแล้วก็เป็นเรื่องธรรมดาของ
อืม
ความรักของทุกคนอะเนาะ
เป็นเรื่องธรรมชาติทั่วไปอะที่ใครๆก็ต้องมีแบบนี้แหละเออ
อืม อืม อย่าดราม่านะทุกคน
เออ
มันเป็นวิดีโอที่ผ่านมาแล้วอ่าเราโฟกัสปัจจุบันแล้วก็ผลงานตัวพี่เขามากกว่า
อืม ค่ะรอติดตาม
เนาะ
ผลงานของพี่ฝ้ายเออแล้วก็สุนัขด้วยใช่ไหมเมื่อกี้
อ่า อืมเพราะว่า
บอกว่า จะมีภาภาพยนตร์เร็วๆนี้
อ่า
ก็รอติดตามค่ะทั้งสองคน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ก็ เอาไปก่อน สวัสดีค่ะโอ้ย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะอะไรแบบเนี้ย พี่เนี่ย
อ๋อ
พี่แบบว่า ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะอย่างเงี้ย
ก็ไม่เป็นไรนี่
เหรอ
<laughs>